กลับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารเศรษฐกิจกับพี่ต้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของร่างกฎหมายนะครับเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับที่บอกว่ารัฐบาลนั้นได้ไปยกร่างพรบโซลาร์เซลล์กันออกมา ตกลงแล้วเนี่ยครับเขาออกมาเพื่อใครครับพี่ต้อมครับใครจะได้รับผลประโยชน์จากร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ
อันนี้น่าสนใจมากนะพี่ถานะครับก็คือกับเรื่องราวนะครับของ โซลาร์เซลล์เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็รู้กันดีอยู่นะว่าใครจะติดตั้งเนี่ยต้องไปขออนุญาตแต่ตอนหลังไม่ต้องแล้วนะครับทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อวานเนี้ยซึ่งก็คือวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะครับคุณตรีรัตน์สิริจันทโรภาสคนนี้เป็นอดีตรองเลขาธิการพรรค ไทยสร้างไทยปัจจุบันนะครับผันตัวเป็น CEO หรือว่าไปเป็นประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทโซล่าชั้นนำแห่งหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวในชื่อตรีรัตน์สิริจันทโรภาสนะครับรวมทั้งยังโพสต์บนแพลตฟอร์ม X นะครับโพสต์ถึงร่างพรบส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้มีการยกร่างกันออกมาโดยกระทรวงพลังงานนะครับข้อความที่โพสต์เนี่ยก็จั่วหัวว่าร่างพรบส่งเสริมโซลาร์เซลล์เพื่อนะครับอำนวยความสะดวกประชาชนหรือเพื่อผลประโยชน์ของรัฐมนตรีและผู้พ้องกันแน่โดยคุณตรีรัตน์บอกว่าขณะที่การเมืองกำลังชุลมุนและเศรษฐกิจไทยกำลังซบเซากระทรวงพลังงานและกรมพลังงานนะครับ กระทรวงพลังงานและกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพเนี่ยก็กำลังทำร่างพรบส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อยู่และขณะนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นก็จะเปิดรับฟังความคิดเห็นไปถึง30พฤษภาคม2568และในฐานะที่เขาประกอบอาชีพธุรกิจรับติดตั้งโซล่านะครับวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าอุปสรรคนะครับเรื่องของใบอนุญาตเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็สมควรได้รับการแก้ไขโดยด่วนเพราะมีหลากหลายหน่วยงานแล้วก็บางหน่วยงานเนี่ยมีความล่าช้าซึ่งทำให้เป็นที่มาของเรื่องคอร์รัปชันส่งผลให้เป็นอุปสรรคต่อผู้ทำธุรกิจและประชาชนผู้ที่สนใจจะติดตั้งโซล่านะครับคุณตรีรัตน์บอกว่านะครับ เขาเนี่ยหวังเหลือเกินว่าไอ้พรบส่งเสริมโซล่าฉบับเนี่ยจะเป็นฮีโร่ของประชาชนที่อยากจะติดตั้ง solar roof แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงเพราะเมื่อได้เข้าไปอ่านร่างพรบส่งเสริมโซล่าโดยละเอียดแล้วเนี่ยกลับพบว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยกำลังตกเป็นเครื่องมือทำมาหากินของนักการเมืองและพวกพ้องเพราะร่างพรบส่งเสริมโซลาร์เซลล์ฉบับนี้เนี่ยให้อำนาจรัฐมนตรีสามารถกำหนดได้ทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียวอาทิสามารถออกระเบียบหลักเกณฑ์กำหนดสถานที่ติดตั้งโซล่า นอกเหนือจากที่อยู่อาศัยหรือสถานประกอบกิจการนะครับแล้วก็ให้รัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจในการกำหนดอุปกรณ์ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ให้รัฐมนตรีสามารถกำหนดองค์กรที่จะทำการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้านอกจากการไฟฟ้าเช่นเจ้าที่ท้องถิ่นหรือพนักงานเจ้าที่ตามที่รัฐมนตรีแต่งตั้งซึ่งเป็นการเพิ่มขั้นตอนที่ยุ่งยากและอาจเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ยังให้รัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจในการประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ประกอบการและขายให้องค์กรหรือบุคคลตามที่รัฐมนตรีกำหนดซึ่งก็เป็นการเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันอีกนะครับเสี่ยงต่อการฉ้อราษฎร์บังหลวงและเป็นการให้อำนาจฝ่ายการเมืองมากเกินไปโดยไม่มีการตรวจสอบและถ่วงดุลนะครับให้รัฐมนตรีมีอำนาจกำหนดอัตราค่าไฟฟ้าที่จะรับซื้อ ให้รัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบหรือถอนในสถานที่ติดตั้งซึ่งเป็นเคหสถานได้นะครับซึ่งนอกเหนือจากที่พรบฉบับนี้นะครับจะเพิ่มอำนาจให้กับรัฐมนตรีแล้วเนี่ยร่างพรบฉบับนี้เนี่ยยังเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับอธิบดีบางกรมที่เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงพลังงานอีกด้วยทั้งนี้เพราะอะไรครับเพราะผู้ที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ทุกคนเนี่ยจะต้องแจ้งความประสงค์ก่อนติดตั้งโซลาร์กับอธิบดีล่วงหน้า30 วันเอาภาพดูครับเห็นไหมครับ ตามมาตรา 13 ของร่างพรบฉบับนี้เนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับว่านอกจากจะต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วันแล้วเนี่ยยังต้องปฏิบัติตามประกาศและหลักเกณฑ์ของอธิบดีและรัฐมนตรีอย่างเคร่งครัดซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าหน้าตาหลักเกณฑ์จะออกมาเป็นยังไงแต่ปกติแล้วเนี่ยกฎหมายต้องออกมาก่อนนะครับแล้วก็ประกาศด้วยกฎนะครับต่างๆมันจะตามมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับบอกว่าหากผู้ใดไม่ปฏิบัติตามพรบฉบับนี้ก็สามารถให้พนักงานเจ้าที่ที่รัฐมนตรีแต่งตั้งเนี่ยมีอำนาจเข้าไปรื้อถอนได้เลยอ่ะอันนี้มาดูนะครับรื้อถอนได้นะโดยเจ้าของสถานที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนตามที่รัฐจะเรียกเก็บด้วยเห็นไหมครับเนี่ยนะที่ผมนะครับ ทำสี่เหลี่ยมสีแดงไว้นะครับฉะนั้นร่างพรบฉบับนี้เนี่ยคุณตรีรัตน์ก็บอกว่ามันเหมือนการตีเช็คเปล่าให้อำนาจรัฐมนตรีและอธิบดีทั้งที่ยังไม่มีการร่างระเบียบและหลักเกณฑ์ใดออกมานะครับอันนี้ก็เพื่อรวบอำนาจและควบคุมพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดตั้งแต่การติดตั้งไปจนถึงการรับซื้อขายไฟไว้ที่รัฐมนตรีเพียงผู้เดียวอันนี้ไม่แน่ใจเป็นข้อกล่าวหาเป็นการตั้งข้อสังเกตเอาเป็นว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตกันแล้วกันนะครับเพราะเรื่องนี้นะครับเราคุยแล้วเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์สังคมได้ประโยชน์นะครับทีนี้ก็มาดูนะครับมาดูมาตรา 3 หน่อยนะครับมาตรา 3 ในเรื่องการติดตั้งโซล่าในยุคนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณตรีรัตน์บอกว่า มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับประชาชนเพื่อให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีในการประหยัดค่าใช้จ่ายไฟได้ง่ายขึ้นแต่ปรากฏว่ายังไงครับนี่กลับสวนทางอะนะโดยจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชนเพิ่มภาระจากสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันซึ่งยากอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นสิ่งที่ยากขึ้นอีกแล้วก็สุ่มเสี่ยงไปด้วยเรื่องคอร์รัปชันที่อาจตามมาได้สวนทางคืออะไรครับเอาเพจเดิมมาดูนะครับนี่ก็คือเอามาตรา 13 นะครับเอามาตรา 13 มาดูนะครับมาตรา 13 บอกว่าก่อนการติดตั้ง อุปกรณ์ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ไม่น้อยกว่า 30 วันเนี่ยให้เจ้าของสถานที่นะครับติดเจ้าของที่สถานที่จะติดตั้งเนี่ยแจ้งให้อธิบดีทราบถึงวันที่จะติดตั้งนะครับตรงนี้นี่นะครับผมพูดเองนะครับผมพูดเองเอาเป็นว่าที่สวนทางที่ว่าสวนทางหน้าตรงนี้นะครับหรือเปล่า ตรงก็คือว่าร่างพรบฉบับนี้ในมาตรา 8 บอกว่าการติดตั้งอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้อยู่ในที่อยู่อาศัยหรือในสถานประกอบกิจการหรือสถานที่ที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดเนี่ยให้ทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตกับหน่วยงานภาครัฐนะแต่ต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อธิบดีประกาศกำหนดโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีตรงนี้หรือเปล่าครับที่คุณตรีรัตน์บอกว่ามันย้อนแย้งคือขณะที่มาตรา 8 บอกว่าทำได้ติดตั้งได้โดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ในมาตรา 13 เนี่ยก็บอกก่อนที่ติดตั้งเนี่ยเจ้าของสถานที่ที่ติดตั้งเนี่ยต้องแจ้งให้อธิบดีทราบถึงวันติดตั้งล่วงหน้า 30 วันนะครับไม่น้อย 30 วัน ตรงนี้หรือเปล่าครับที่คุณตรีรัตน์บอกว่ามันเป็นปัญหา อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยโพสต์ของคุณตรีรัตน์สิริจันทโรภาสก็บอกว่านะครับคุณตรีรัตน์เองไม่มั่นใจว่าผู้ร่างกฎหมายฉบับนี้ได้รับใบสั่งจากใครมาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีเจตนา อะไรเพื่อใครหรือไม่ แต่พฤติการของร่างพรบฉบับนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นอุปสรรคต่อประชาชนและผลประโยชน์ของชาตินะครับผมเนี่ยในที่นี้หมายถึงคุณตรีรัตน์นะครับ คุณตรีรัตน์บอกว่าในฐานะที่เคยทำงานด้านการเมืองและปัจจุบันสวมหมวกผู้ประกอบกิจการธุรกิจโซล่าเนี่ยคงไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่ๆจึงขอส่งเสียงแฮชแท็กปฏิเสธร่างพรบส่งเสริมโซล่าแอบแฝงฉบับนี้ และหากท่านใดอยากร่วมเป็นกระบอกเสียงกับผมก็ขอเชิญชวนเข้าไปร่วมแสดงความเห็นได้ที่ www.law.go.th/listeningdetail นะครับแล้วก็ บาบาว่าไปเข้าไปที่เพจของคุณตรีรัตน์เนี่ยน่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็บอกว่าท่านใดที่สนใจอ่านร่างกฎหมายทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดอ่านได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะแล้วก็สุดท้ายก็ลงท้ายโพสต์นี้ด้วยนะครับบอกว่าในเมื่อนักการเมืองไม่จริงใจแถมไม่มีความรู้ประชาชนอย่างพวกเราก็ต้องสู้กันต่อไปครับ นี่ประเด็นก็คือว่า Top News มีโอกาสได้อ่านร่างพรบฉบับนี้ละนะครับแล้วในฐานะบัณฑิตนิติศาสตร์เนี่ยครับจบป.ตรีนิติศาสตร์มาจบกฎหมายมาเนี่ยมันก็เหมือนกับการอ่านร่างกฎหมายนะครับหรืออ่านกฎหมายทั่วๆไปก็คือมีประเด็นอยากจะรู้อยากจะเห็นรายละเอียดที่มากกว่าที่เห็นอยากจะรู้เจตนารมณ์ผู้เขียนกฎหมายหรือผู้ที่ยกร่างกฎหมายฉบับนั้นๆว่าที่จริงแล้วคืออะไรเจตนารมณ์ที่แท้จริงนะครับผู้คุณต้องการให้กฎหมายฉบับนั้นๆเป็นแบบไหนและมีอะไรเคลือบแฝงอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะครับร่างพรบส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ฉบับนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็สงสัยของผมงี้เหมือนกันนะครับก็สงสัยแบบนี้แหละอยากจะรู้ว่าจริงๆคืออะไรดังนั้นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยกร่างกฎหมายฉบับนี้ควรต้องมาพูดจาและหรืออธิบายถึงข้อสงสัยต่างๆที่กำลังมีการตั้งคำถามอยู่ในขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามจากใครและคนที่ถามเนี่ยจะเป็น somebody หรือ nobody นะครับต้องออกมาตอบนะต้องออกมาพูดต้องออกมาอธิบายคือคนไทยไม่ได้กินหญ้านะเพียงแต่ความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันจะบอกว่าเฮ้ยอัวนี่แหละเก่งทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้หรอกครับท่านจะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ฉลาดนะพวกลื้อก็นั่งเฉยๆนะครับก็ขอให้ไม่ฉลาดอยู่ต่อไปแต่ว่าเปิดทางคนฉลาดเขาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองกันอย่ามากวนน้ำให้คุณผมว่าถ้าพูดแบบนี้หรือคิดแบบนี้ก็ดูจะโอหังไม่หน่อยนะครับโอหังเกินไปคนไทยเนี่ยเข้าใจง่ายแต่ถ้าได้มีการพูดคุยนะครับคือเข้าใจง่ายนะถ้าได้มีการพูดคุยหรืออธิบายความกันแต่ว่าถ้าจะมาดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามกันอันนี้ผมว่าคนไทยไม่ยอมครับพี่ถาครับ
ครับ
ต้องรอการชี้แจงอย่างที่พี่ต้อมบอกเนาะลองพูดออกมาสักหน่อยว่ามันมีทิศทางกันอย่างไรนะคะ